อีปิงตกท่อเพีย
โอ้โห
ตกเบ่มลง เบ่มลงตัวหนึ่งตกหางมันเกี่ยวกัน
เออ
ตัวหนึ่งเป็นหัว
อืม
ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพ่อไสวพารวยครับ วันนี้มาตามแนวทางของแม่ตาว ฝันแล้วได้สองคืนครับ เอฟ ซี ครับผมเมื่อวานวาสิมาหานะครับเนาะ แม่ตาวก็โทรด่วนไปครับเมื่อวานตั้งแต่ตีห้า ครับ เอฟ ซี ครับผมก็บ่ได้มาหาแม่ตาวครับ เอฟ ซี ครับ ครับก่อนที่เข้าไปชมคลิปของแม่ตาว เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับมักกะจัดขัดกะพานกันมาคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพ่อไสวพารวยด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม ขอกำลังแรงใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับ แม่ตาวนี้ข่าวว่าบ่สบายครับ เอฟ ซี ผม แต่ว่าฝันแล้วก็เลย โทรด่วนให้มาเนาะครับเนาะอย่าลืมความฝันบ่มีหยังเนาะครับ ผู้เฒ่าเฮาเนาะครับเนาะคันอยู่โดนๆไปจักหน่อยก็ลืมความฝันเพราะว่าผู้ใด แม้แต่พ่อไสวเองครับวิธีผมถ้าทวนความฝันแล้วต้อง เว้าให้ได้ยินเว้าออกมา เพราะว่า สองสามมื้อมากก็สิลืมนะครับ เอฟ ซี ครับผมอันนี้คือความฝันของแม่ตาวด้วยครับเด้อ ก็เห็นว่างวดที่แล้วก็บ่ได้มาหาเพราะหยังเพราะว่าเพิ่นบ่ฝันครับ เอฟ ซี ครับผม อืมคันบ่ฝันก็จักสิเอาคำหยังมาบอกให้ฟังว่าซั่น ต้องเอาความฝันล้วนๆนะครับ เอฟ ซี ครับผม เอฟ ซี ก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง แล้วก็แปลซ้อยกันนำบางที่ความฝันก็ได้แปลเอาครับ เอฟ ซี ครับบางที่ก็เป็นตัวเลขบางที่ก็ได้แปลเอาเนาะครับเนาะเอา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ เอฟ ซี ครับผมไปฟังแม่ตาวเพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับ เอฟ ซี ครับ ไป อืม ครับ กำลังนั่งอยู่พอดีครับ เอฟ ซี ครับผม มันฝันอีหยังเนาะครับเนาะ อืม อืม
เอานางเนี่ย จ้าเห็นเขาเฮ็ดเวียกนะมาแต่น้อย
ครับสวัสดีครับแม่ครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
เอ่อเอาเมื่อนี้มาหาแม่ตาว
อ่ะ
โทรด่วนตั้งแต่หมู่ว่านตีห้า
<laughs>
เพิ่งได้มา
ยันลืม
ย่านลืมความฝันบ่แม่
ยันลืมความฝัน
โอ้เพราะว่าขั้นฝันแล้วขั้นบ่เรานี่มันจะลืมหมด
ลืมคันบ่มีผู้จับไป
อืม ครับ
ลืมแท้
ต้องทวนอยู่เป็นประจำแม่นบ่
โอ้ยเดี๋ยวนี้เอาของว่างไว้ใส่ลืมหมด
โอ้ครับผมอืม
ได้ว่าอันเท่าหน้าเท่าหลังเนาะว่าซั่นดอก
อืมอืม
อันฝัน
อัน
ก็ก็บ่แม่นอันนี้เด้อีพ่อ
อืม
ฝันน่ะ นอนนอนแช่งเนาะ พี่ขึ้นมาโลดเป๊ะคือคันๆ
เอ้า
บัดนี้อีปิงตกท่อเพีย
โอ้โห
ตกเบ่มลง เบ่มลงตัวหนึ่งตกหางมันเกี่ยวกัน
เออ
ตัวหนึ่งเป็นหัว
อืม
เอ้า ฝันว่าไอ้ปิงเกาะ
ปิง อีปิงเกาะ
เออเกาะใส่ก่อนแม่
อยู่นี่เกาะอกนี่เลย
เกาะ หน้าเอิกนะ
จ้ะ
โอ้
ป้าดว่าซั่นบ่ฝันโดนเอาเด้
อืม เนี่ย
กันกะติว่าโอ้อันทางกะนุนว่า โอ้บ่แม่นนุ่นไอ้ไอ้นกแม่เด็กน้อยมื้อนี้ล่ะ
เออ
เว้าให้ลูกฟังอีแม่พะนะ
อืม
มีล่างมีบนได้แม่พะนะ
เออ
ไอ้อย่าลืมเจ็ดแปดแปดเจ็ดเด้อพะนะ
เอ้าเป็นยังไงก็แม่ตกตกมันมันตกยังไงก็บอกให้ฟังไหมเนี่ย
อันมันเกาะมือลูบเกาะตกเบบลงตกลงหัวมันเดด เป็นหัวงูแหม
ตกลงมามันมันมีตัวแม่ปิง
มีสองตัว
มีสองตัว
มันหักเกาะกันตกลงมาตัวหนึ่งเป็นหัวงู
โอ้
อ้าวว่าซั่นดอก
ตัวหนึงเป็นหัวเงือกตัวหนึงยังเป็นปิงอยู่
แม่นแต่แต่เครื่องปิงก็เป็นเครื่องปิงอยู่หั่นเป็นหัวงูตัวหนึ่ง้
โอ อืม
อ้าวว่าซั่นก็เลยเว้าให้ฟังสูว่าซั่นกูก็ฝันแปลกๆจังซี่ว่านะ
เออ เออ
ในนั้นลูกผู้นั้นมันเคยได้ลอตเตอรี่เด้
โอ้
มันก็เลยคันโดนๆห่างๆโทรมาหาแม่นี่
เออเออ
ได้เงินโลด
โอ้
มือมื้อนี้ก็โทรมาแล้ว
เออ
อีแม่อย่าลืมเด้อแปดเจ็ดเจ็ดแปดพะนะมันว่าล่างละว่าซั่น
โอ้
มันบอก
จังไหมเขาว่าเป็นแปดเจ็ดนี่
มัน มันเกาะกันเด้
ปิง
จ้ะ
สองตัว
จ้ะมันเกาะหางมันเกาะกัน
จับอยู่ในเอิก
อยู่น่ะเออ
แม่เลยปัด
ปัดลงมันลิบตกลงตก
มันละตกลงไปข้างล่าง
ตกไปข้างล่างมันเป็นหัวงู
โอ้ตัวหนึ่งเลยเป็นหัวงูแต่ว่าตัวหนึ่งยังเป็นปิงอยู่
แม่น
โอ้
มันจะมันมันเคยตีเป็นแบบนั้นลูกผู้นี้
ก็เลยตีว่าปิงว่าเป็นแปดเจ็ด
จ้ะ
เจ็ดแปด
แปดเจ็ดหนึ่งก็ได้พะนะมันว่าหนึ่งก็ได้สองก็ได้
เอ้ามัน มันที่แรกมันมีสองตัวได้ไหม
มีสองเฮาก็จับเอาหนึ่งเอาสองไปสั่นตัวแม่
อ๋อ
ซื้อขึ้นซื้อลงเอาเนาะ
เออ
แบบว่าเฮาซื้อขึ้นซื้อลงเอามันก็มีแค่นั้นล่ะ
เออ
คืออีพ่อตีล่ะ
นี่ตัวไหนอะไรแม่ลืมไปดิ
<laughs> นั่นก็จังซั่นตัว
เออ เออ
อีพ่อว่าตีสองแปดห้าเด้
โอ้
สองแปดห้าฉันว่าว่า
มือมือนี่ไปปัดลง
ถ้า เมื่อนี่ปัดลง
โอ
อีพ่อเล้ยว่ามันบ่เป็นหกบ่ว่านั่นอ่ะก็แล้วแต่เด้อว่านั่นฉันว่า
โอ้โอ้ว่ามันเป็นงูน้อย
จ้ะ
งูก็เป็น เป็นมาลงมาเสงเป็นหาเป็นหก
จ้ะ
โอ้
ก็แล้วแต่ว่าน่ะไปแล้วแต่อีพ่อสิตีเอาเด้อว่าซั่นดอก
เออ ขั้นแม่นสามตัวนี้ หาสองแปด
ห้าสองแปด คันสอง
ขั้นแม่นสองขั้นแม่นตกลงไปข้างล่างแล้วปุ๊บมันเป็นเจ็ดแปดดีไหม
จ้ะมันวางซั่นล่ะมันไปแปดทางลุ่มพะนะมันว่า
โอ เออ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 
มันมันเคยตีแบบนั้นคันตกทางลุ่มมันเป็นแปดเลยหั่นแม่เป็นแปดเป็นเจ็ดพะนะ
เออ อื ม อืมอืม
อันน่ะอย่าลืมเด้อแม่ว่าซั่นมันบอกว่า
เออ
คันนี้แม่ฝันแบบนี้โอ้ยได้เงินมามันว่า
ล่างนี่แปดเจ็ดเลย
แปดเจ็ด
ข้างบนนี่หาสองแปด
จ้ะ
มือมือมือไปตบปิงปิงสองตัว
ห้วย จ้ะมันสีคันๆห้วยมันยังมันปัดตกเปะลงแม่ฉันเลยหูเมื่อ
โอ้ อื
บ่บ่ได้ฝันโดนเด้ฝัน
แปดสองห้าห้าสองแปดคือเลขสามตัวอยู่เทิง
จ้ะ
เลขสองตัวนี่ล่างแน่ๆเลยแปดสองมันตกไปสองตัวแล้วแม่เนาะ
จ้ะมันตกไปสองตัว
แต่ว่ามันเป็นงูตัวหนึ่ง
จ้ะ
อืม
มันไปแปดเด้มันไปแปดทั้งรุมเด้แปดมันก็แตกออกมันสิเจ็ดคือมันว่าก็ได้
เออ เออ
ฉันก็พิจารณาอยู่เพราะว่า
ถามว่ามันถามว่ามันเจ็ดแปดนี่ก็มัน อ่า แปดห้าแปดหกส่วน
จ้ะก็สิเป็นจั่งซั้นล่ะ
อืมเพราะว่ามันกลายเป็นงูตัวหนึ่งเนาะงูหน่อยไหม
จ้ะมันเป็นเงินเนาะ
อืมอืม
ดนจังว่าโดนๆฉันค่อยฝันเป็นเงินก็ยังว่าคันคันที่จ้อๆนี่บ่ค่อย
เออ โอ้ขั้นฝันสิเป็นเงินเลยบ่แม่
จ้ะคันฝันแบบนี้กลับไปยอดสนุงได้ปลาหนึ่งโอ้ยเตรี้ยมเอาโลด
โอ อืม อืม
ฉันดีใจตัวละแม่มาอยู่นำพ่อเป็นหมู่เป็นหมู่ตายนำกัน
เอา เอออืม
แต่ว่าฉันก็โทรถามหา
เอออืมคือ
อยู่หมู่เป็นหมู่ตายนำกัน
ครับผมคือเอา ความฝันของแม่เนาะ
จ้ะ
อืมก็แห่งว่า ข้างข้างบนนี้ ห้าสองแปดหรือแปดสองห้าครับ อันเดียวกันนะเนาะแม่เนาะ
จ้ะซื้อกลับซื้อตัวซื้อเต็งเอาตัวกันซื้อเลขเนาะ
เออ แปดสองห้าห้าสองแปดแต่ว่าข้างเครื่องนี้แล้วข้างล่างนี่เจ็ดแปดแน่ๆเลย
จ้ะ เจ็ดแปดว่าซั่นมันตกลงมันแปดเด้พะนะมันว่ามันแปดอยู่แล้วว่าซั่น
ครับอืมอืม
เจ็ดมันแยกมันแยกหัวออกเป็นหัวอันเด้
เออ อืม งวดประจำวันที่สิบหกเนาะแม่เนาะ
จ้ะเลขเดือนนี้ออกสามเที่ยตีพอเขาเขาข่าว
เออจักแล้วนะแม่
เขาข่าวว่า
เออ
แม่นเดือนนั้น
เออจากมันวัน
เอา
อันตา
ที่ใดก็
อันที่ให้งวดนั่นกับไอ้
เอ๊ะ
กับอันเจ๊เอ๋นะเจ๊เอ๋ยังบ่ไปเด้อ
อ๋อ
ที่ว่าหาหกได้ยินเสียงขึ้นมาน่ะได้ตกเก้าอี้บ่ยังบ่ขึ้นเก้าอี้เลยน่ะ
เจ้ เจ้
ยังบ่ได้ขึ้นเก้าอี้เลยเก้าอี้มัน
เนี่ย โอ้ยัง
นั่งเต็งเลยล่ะ
โอ้ยังยังตกก็ยังก็ยังทับอยู่
เก้าอี้
อืม
ยังทำอยู่
เออก็ยังทับอยู่ว่าสั่น
นะ
น้องติ๊บบอกครับจะเอ๋ยังบ่ไปไสว่าสั่นครับ
เจ๊เอ๋อยู่อยู่ว่าเก้าอี้มันยังนั่งทับอยู่หาหกแต่ว่าเก้าอี้มันละตกข้าง้ล่างน่ะแหม
เออ โอ เออ
อืม
โอ้ยคิดฮอดเก้าอี้
เออกินเก้าอี้ ล่าง
ออกไปอีก
อืม เอ้าคือเขียนสี
อ้าวจักแล้วว่ามันเพิ่นสูกออกบ่
ตั้งว่า
สุ
สงสัยเพิ่นสูกใส่มั้งอีพ่อ
หน่วยบักพร้าวหล่นใส่หัวเด้อคันสุกออก
เอ อ
<laughs> น้องหมูเผารุ่นใส่หัวเด้อสั่นหลานเจ้าว่า
เอ่อล่างนี้แปดเจ็ด
อ่า
อ่าเจ็ดเจ็ดแปดให้แปดเจ็ดไหม
แปดเจ็ดล่ะ
แปดเจ็ดเนาะ
อ้าวเฮาก็กลับเอาซะ
ย่างตาม ย่างตามแม่ดีกว่าแม่บอกว่าเองแปดสอง้สี่สุกออกตัวหนึ่งก็ระวังหน่วยบักพร้าว
อืม โอ เขียน เขียนยังไงค่อยไปเขียน ว่าว่าเขียนแปดสองหาไม่เขียนแปดสอง
บางที่เพิ่นว่าเฮาว่าหามันสี่ก็ได้พ่อ
อืม
เพิ่นสุกใส่เด้อหั่น
เนาะ เออ
อืม
เอาเอา
เพราะว่าภูมิอยู่นี่แก่เด้
เอา อืม เนาะเขียน
นี่แหละพยาบาลมื้อคืนนี่
อืม
<laughs> คอยอยู่
แปด สองห้า
ถึงกินยาซื้อนอน
เอาครับเอฟซีผมตะวันล่างนี่แปดเจ็ดเม็ดเดียว
จ้ะ
อ่าตะวันน้องติ๊บว่าเมื่อกี้นี้
ลูกพร้าวหล่นใส่หัว
แปด ไอ้ห้าหกกว่าที่ลูก
ห้าหก
จะเอว่ายังยังอยู่
ไม่หาหกเก้าอี้ตก
โอ้
อย่าขึ้นจากเก้าอี้
น้อง เออน้องที่ว่าหาหกอยู่ครับอยู่ที่ผม
ไอ้เที่ยมันบอกบ่สร้างแล้วนะอ่ะ
อืม เออ รุดปากบอกกันมา
จ้ะ
ครับ
อันนี้ก็บางที่เพิ่นซุกมือใส่ก็ได้
อืม
เพิ่นบอกอยู่บอกให้บอกตาบอกหยังอยู่แต่ว่าหั้นบ่อันนั้นบ่กล้าบอกนั่งฟังเอา
เออ โอ้
อืม
บอกอยู่
บอกอยู่ให้อยู่
อืม
ที่แรกเลขบ่หลายตัวตัว
อืม
นี่ว่าน่ะสันว่า
อืม
มันจะเป็นสันดังอีพ่อกับอีแม่ได้
บักพร้าวบอกแล้วเด้อบักพร้าวสุ
ฮะ
สุบักพร้าวมาแล้วเด้อแล้วมันเด้ง
เออ
เด้งแล้วมันนั่งลงเราก็นั่งเฝ้า
เออ
ก็ตีเอา
โอ้มันเป็นยังไงลูก
มันเด้งมาสี่ถูกหลักแล้วมันเด้งมาหามันสิแม่นอยู่บ
โอ้เด็กมาสีละเด็กมาหา
่
อ่า
คันหามันได้กำเด้
อืม ฮะ
คันหามันได้กำเด้ซั้นดอก
คันหาไม่ได้กรรม
กำก็กำกำอยู่นั่นล่ะแต่ละคน
โอ้ยยังนอนอีเอ้ยบาดนี้
อืม กำเงิน กำเงินจ้ะกำเงินกำคำ
กำเงินนี่ดี เอา อันนี้คือแบบเต่านะครับ เอฟ ซี ผมฝันแล้วนะครับเนาะ
จ้ะ
อ่า
โอ้โดนเดียนเติมเอง
ปิงจับหน้าอก
จ้ะ
ปิงสองตัวจับหน้าอก
ตก
แม่ตาวเป็นสี่ แปดสองสี่แต่ว่าเอ่อคิดว่ามือนี่เป็นหาก็เลยมีแปดสองหานะครับ เอฟ ซี ครับผม
จ้ะก็
แต่ว่าเลขล่างนี่ แปดเจ็ดแท้ๆแล้วมันเพราะมันตกลงล่างสองตัว อืมนะครับว่า ตกลงล่างสองตัวก็เลยมีแปดเจ็ดนำส่วนน้องติ๊บหลุดปากมาบอกเมื่อกี้นี่จะเอยังขาอยู่สันว่ายังบ่ไปใส่ว่าถ้าให้บอกบ่กล้าบอกว่าสันห้าหกตัวเดียว
อืม อืม
ครับ เอฟ ซี ครับผม ครับ
ห้าหกสุ
อืม
เอ่อสุลงมาว่าสัน
สุบักพร้าวมาหน่อยหนึ่ง
อ่าเป็นเพียงแนวทางนะครับ เอฟ ซี ครับผมแม่ตาวฝันแล้วครับ
จ้ะ
เอฟ ซี ครับเอาแม่จับไปเนี่ย
ได้
อืม
เอาข่าวลงมาหนึ่ง
เขียนแหน่เขียนแหน่
อืม
โอ้ยจะมันอยากให้ได้ผู้ผู้ผู้คนก็ยังว่า
อืม ครับผม เออ แนวทางของแม่ตาวครับ เอฟ ซี ครับผม เพิ่นว่าที่เขียนแปดสองหานล่ะตามือยังไปเขียนแปดสองสี่ นะครับเนาะ เราตั้งใจที่ว่าเขียนแปดสองหานเนี่ยไปเขียนแปดสองสี่เอ้าก็เลยมีแปดสองห้าแปดสองสี่นำครับพี่ผม
มันมันเคยเปลี่ยนอยู่เด้ฉันฉันตบออกเลยได้ถือกูตบซ้ำ
โอ้ถึงตัวตนลงไปแปดเจ็ดเลย
<laughs>
โอ้เพราะว่ามันมีงูตัวหนึ่งมาที
เออฉันก็ จ้ะ
อืมมันมันตกลงไปปุ๊บหัวเป็นงู
งอเป็นงู
ตัวหนึ่งเป็นแปด
ตัวหนึ่งเป็นแปด
โอ้
หางค่อยแยกออกจากกันแล้วมันเกาะกัน
โอ้มันแปลกกัน
ตกลงไปมันยังเกาะกันอยู่เด้ปิงน่ะ
มันแปลกกันอยู่ว่าต่อ
จ้ะ
มันยังเป็นมันปิดแต่ว่าตัวหนึ่งหัวเป็นงูนะแม่เนาะ
เนาะ
เออมันที่เป็นหาเป็นหกก็ได้
อ่ะ
กับเข้ากับหูกัน
แล้วเราก็บ่รู้
ครับผม
คันแม่นรู้เราก็โอ้ยเราบ่ให้ไผล่ะเราเอาผู้
อืม
อืมเจอ
เดียว
ครับผม
เองเนาะ
จ้ะ
เอา สำหรับแนวทางของแม่ตางวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเน้นล่างคือ แปดเจ็ด ครับพี่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณแม่นะครับผมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ